เตือนสถานการณ์ไวรัสซิกาที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรค พบผู้ติดเชื้อแล้ว 24 จังหวัดทั่วประเทศ โรคที่มียุงลายเป็นพาหะ นอกจากโรคไข้เลือดออกที่ต้องระวังแล้ว ยังมีไวรัสซิกาซึ่งเคยมีการระบาดในหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยอยู่ระยะหนึ่ง แต่กลับมามีรายงานยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในปีนี้ เดือนเดียวผู้ป่วยพุ่งขึ้นถึง 266 ราย กระจาย 24 จังหวัดทั่วประเทศ พบผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีและเพชรบูรณ์ ทั้งนี้หากผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาเป็นหญิงตั้งครรภ์จะส่งผลต่อทารกในครรภ์ทำให้ทารกมีศีรษะเล็กจากสมองไม่เติบโต เกิดความพิการแต่กำเนิด และพัฒนาการล่าช้า บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ ผู้ที่ตั้งครรภ์อยู่จึงต้องระมัดระวังไวรัสตัวนี้เป็นพิเศษค่ะ อาการของโรคติดเชื้อไวรัสซิกา ในประเทศไทยเริ่มพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสซิกาเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน โดยผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการหลังจากถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสซิกากัดประมาณ 3-14 วัน โดยจะมีไข้ ผื่นแดงตามผิวหนัง ปวดศีรษะ เยื่อบุตาแดงอักเสบ ปวดกล้ามเนื้อ แม้ส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรง แต่อาจจะพบรายที่มีอาการรุนแรง และเกิดภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาท เช่นกลุ่มอาการอักเสบของเส้นประสาท GBS ช่วงระบาดแบบนี้ต้องหมั่นดูแลคอยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หากพบภาชนะที่มีน้ำขัง ให้รีบกำจัดเททิ้งค่ะ เพราะหากปล่อยทิ้งไว้เกิน 7-10 วัน ลูกน้ำเหล่านั้นจะกลายเป็นยุงตัวเต็มวัยที่สามารถแพร่เชื้อได้ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399